นี่นะครับ
อันนี้ของเรา เกาะตรงตัวด้วย
ว้าย โอ้ย สุดยอด ตัวสองตัว โอ้โห ฝากกันด้วยนะครับสายปอนขี้โม้นะครับหมึกหอมชายหาดเกาะช้างนะครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะครับอยู่บนเรือเฟอร์รี่เดี๋ยวเราจะข้ามไปเกาะ ช้างกันนะครับ จอดรถเสร็จแล้วเดินขึ้นไปข้างบน ในข้างบนเรือเฟอร์รี่นะครับ ก็จะมี ร้านค้า ให้เราได้ ซื้อของนะครับน่าจะใช้เวลา พักหนึ่งกว่าจะถึงเกาะนะฮะเกาะช้างอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายนะครับเราจะมีลงเรือตกหมึกที่เกาะช้างกันนะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปเกาะช้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป เกาะช้างเลี้ยวขวา พักที่ไหนนะ
โคโคนัทรีสอร์ทเกาะช้าง
ที่โคโคนัทรีสอร์ทเกาะช้างนะครับเกาะช้างเลี้ยวขวาโอเคเดี๋ยวสักพักหนึ่ง เรือก็จะออกละ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบนเกาะช้างเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนโคโคนัทบีชรีสอร์ทเกาะช้างเดี๋ยวเรามาเช็คอินกันก่อน ครับทุกคนได้เวลาลงเรือแล้วนะครับเรากำลังเดินไปที่สะพานปลา หาดชัยเชษฐ์
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
โอเคนี่เจอตายแล้วสวัสดีครับ
ตัวเป็นๆเลยตัวเป็นๆเลย
อ๋อ รอเลย
ผลงานดีและอัพช่อง
<laughs>
จัดดีจัดดีจัดดี ไปตามเรื่องหน่อยวันนี้
อ๋อ อ่า
มีเรื่องเล่าวันนี้เปล่า
เฮ้ย จริงเหรอ
อ๋อก็ไม่เล็กนะ
ครับ
นึกว่านู้นเรือหาง
ไปเอาเธอลงก่อนไป
เอาคาเบ็ดส่งมาให้ผมครับ
ลงเรือนะไม่ใช่ลงน้ำ
น้ำขึ้นเต็มที่แล้ว
น้ำขึ้นเต็มที่เลย
ใช่
โอเค
โอ้ยดีอะมีเบาะให้นั่งด้วยไม่เมื่อยตูด
นี่นะครับลงเรือไต่ปอน
เว้ยเฮ้ย
นะ
ไปบ้านเว้ยเฮ้ย
แต่บอลเว้ยเฮ้ย
ไต่ปอนเกาะช้างนะครับวันนี้จะแห้วหรือจะรอด
รอดดิ
อยู่ที่
คำว่าแหวสกลไม่เป็นนะ
ผลงานของไต่ปอนแล้วครับ
นี่ผมเรือทุกขิงไงไม่เรือทุกแห้ว เรือทุกขิง
หมอเก่งอย่างนี้อย่าต้องดูผลงานนะครับทุกคน
เก่งกว่าที่โม้นะ
ไปไปไป let's go let's go ต้นควันขโมง มาแล้ว
สวยสวย
อุ้ยบอกแล้วมีอาการ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว เราตัดนะครับผม มาแล้วหนึ่ง เอาย้อนแล้วเนี่ย
โอ้ยสวยงาม
จัดว่าแจม
ไหว เอาอ้วน
เพื่อนพวกว่าเรือแม่งลอยเร็วขึ้นเลย เดี๋ยว
ปล่อยนี่เลยนะ
ครับผมใส่ถังมาเลย เป็นไงอ่ะเป็นไง
โอ้ดองหรือเปล่า
กระดองเหรอวะ กระดองเลย เฮ้ยหอม
โอ้โห
สองตัวสองตัวเดี๋ยวพี่สองตัวสองตัวสองตัวค่อยๆค่อยๆค่อยๆมาแล้วผมมันตูดเลย
เกาะสองตัวเลย
สองตัวสองตัว เดี๋ยวสองตัวสองตัวกล้องไว้นะพี่กล้องไว้
กดแล้วครับ
หายยุง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เป็นไงอ่ะ สองตัวเลย
โอ้ โห สุดยอด
สองตัวสองตัว
โอ้โห เดี๋ยว
นี่เดี๋ยว
นี่ครับทุกคน
เดี๋ยว
ขึ้นมาสองตัวเลย
อันโยนุ่นเกี่ยวนี่อันนี้
เดี๋ยวครับ
ขอลูกหน่อยขอลูกหน่อย
เงียนกล้องขึ้น
มีพันต่ออีกนะ
เต็มเลยนะคะ
สุดยอด
I saw a cloud.
โอ้โห โอ้ ย
It looked like a bird.
ทีเดียวเกาะขึ้นมาสองตัวเลยนะครับทุกคน ไหลโดนแล้วนะครับ
มันก็ปลาจริงๆ กึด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  ดูมีคู่ว่าพี่ดักตีตามมา แต่ไม่เล็กแน่ครับ
อ๋อนะ
ไม่เล็กแน่ครับ
โอ้ย
ไม่เล็กแน่ครับ
ช้อนเองนะ
ครับผม
ไหนหนึ่งช้อน ไตหนึ่งช้อนให้
นี่
โอ้ มาถ่ายรูปไหน ของสายปอนนะครับเกาะช้าง สุดยอดโอเค
ยังยังยัง
ให้สายยัน
เย่ เอเอเอ แคสข้างเกาะของเราตัวแรกนะคะ
เต็มหน้าป๋าเลยเมื่อกี้
พ่นปุ๊ดปุ๊ด พ่นปุ๊ดปุ๊ด
หนวดอ่อน
ว้าว ดู พอแล้ว
โอ้ยเต็มมือเลย
ว่านได้แล้ว
ตึงไว้ตึงไว้
ตึง
ตึงไว้ ตึงไว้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  อย่าหย่อนอย่าหย่อนปลายอย่าหย่อนปลาย อย่าหย่อนปลายเออพออย่าหย่อนปลาย อย่าหย่อนปลายอย่าหย่อน
โอ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ยพี่หมึกเดี๋ยวผมตักเอง โอ้ยจะปล่อยหมึกก็หาย ดูตัว สำเร็จสำเร็จ สำเร็จ อ่ะ ดูตัวชักขึ้นมาดูตัวหน่อย
เย้
โอ้ย
เย่เย่เย่
นี่นะครับ
อันนี้ของเรา
สุดยอด
ได้เว้ย
เย้ วันนี้ฮัลโหลที่นี่ที่ไหนนะคะ แล้วก็มาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกคือการ cast ข้างเกาะนะคะ cast หมึกกับไตเป้าเกาะช้างนะคะ ขนาดมือใหม่นะคะยังได้ขนาดนี้ไซส์เบ้งๆนะคะใหญ่กว่าขวดน้ำอีกดูเลยค่ะ
เต็มระบบวันนี้
ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะไต่ปอนเบอร์อะไรคะ
063-469-9243 ไต่ปอนเว้ยเฮ้ยอาสาพามันครับมัวได้ดีมัวได้ดี
มัวได้ดี <laughs> ไต่ก็ถ่อมตนแล้วอะตกมือใหม่นะไม่เก่งไต่ก็ยังพาอุตส่าห์พาไปขุดนะคะบอกอยากได้ใบหูกวางก็ได้มาจริงๆเลยด้วยได้มาตั้ง3ตัว4ตัวแน่
ครับทุกคน นี่นะครับตกกัน3คนนะครับสุดยอดเลยนะครับกับไต่ปอนนะครับเกาะช้างนะฮะ เป็นการแคสข้างเกาะครั้งแรกของพวกเราเลยนะครับ ของสองตายายฮัลโหลที่นี่ที่ไหนนะครับ เนี่ยฮะหมึกโอ้โหไซส์สวยๆเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดวันนี้ ไต่ปอนรับอะไรมั่งนะตกปลาตกหมึก
ตก ก็เป็นงานหมึกก็เป็นงานหมึกก็แคสข้างเกาะครับผมแล้วก็จะมีหมึกหลอดกลางคืนครับผมก็เรือก็ประมาณนี้เลย 2-3 ท่านครับผมก็เหมาลำทั้งวัน 3,000 บาท ลงได้3ท่านแล้วก็จะมีลำใหญ่อีกลำหนึ่งเป็นลำ jig ครับผม jig cast jig cast พวกงาน jig cast นะครับก็ลงได้ 4-5 ท่านก็ราคา 5,500 ถึง 6,000 ครับผม
กลางคืนมีตกหมึกหลอดด้วย
ครับผมกลางคืนมีหมึกหลอดด้วยรับด้วยตอนนี้หมึกหลอดกำลังดีเลยเดือนนี้เดือนอะไรพี่
เดือนนี้ตุลา
ตุลายาวถึงนู่นเลยมกรา หมดลมหนาวครับพอหาได้อยู่พอหาได้อยู่
อ๋อ
ครับ
โอเค
งานหมึกหลอดงานหมึกหลอดกลางคืนใครไม่ชอบร้อนก็มากลางคืนเอา ซาซิมิปิพร้อม
โอเคฝากกันด้วยนะครับไต่ปอนขี้โม้นะครับ ไม่ได้โม้นะครับพาขุดเก่งมากนะครับพาเข้า
นี่ครึ่งวันเองนะ นี่ผลงานครึ่งวันนะเต็มวันจะขนาดไหนเนี่ยตู่ไซไม่พอหาย
นี่ภาษาอะไรนะ
ตราด
ภาษาตราดเลยนะครับ
ก็ช่างเลยปนก็ยองเลย ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ครับฝากกันด้วยนะครับกับไต่ปอนเกาะช้างนะครับผมโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนเดี๋ยวเช้านี้เรามา ลองตกหมึกชายหาดหน้าที่พักกันดูครับ วันนี้น้ำกำลังขึ้นเลยไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า ต้องลองดู หาดสวยนะฮะ สวยสวย โดนแล้วทุกคน มาแล้วครับ หมึกชายฝั่งนะครับ โดนแล้ว เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ เช็คน้องดูเฉยๆว่ามีตัวไหม โดนอีกแล้วนะครับ มาแล้ว มาแล้ว หอม หอมนะจ๊ะ หอมนะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่นเก่งด้วยอุ้ย